จากนี้ขอพาท่านมาพบกับพระเอกยิ่งรักวรนารี รับบทบาทเป็นราชบุตรภูผา ท่านคงจำกันได้ที่ขุนพล โสพลและเจ้าติ้ว พามาหลบซ่อนตัวที่เมืองพระคู่มั่น
เช็ค ไม่ได้เปิดให้แล้ว
ไม่รอลิเกคณะแรกเล่นนาน
ขออีกรอบ
ร้องไม่ออกเลยเหรอ
เปิดอันนี้ให้หน่อยจ้า
เรื่องที่ พักพิง จอมคิงภูผา หัวอก ของข้า แทบพัง มีปมด้อย เป็นรอยด่าง ชีวิตเกือบต้องพัง เป็นผี มาก่อร่าง สร้างหลักแหล่ง ที่ก้าวแก่ง แข่งก้าว แต่ว่าเบื้องหลัง เรายังปวดร้าว สูญเสียพงเผา น้องพี่จอมขัตติยะ จึงปฏิญาณผู้หญิงคือมัน โสมม ไม่ยอมให้ตน โดนต้ม จนเกิดเป็นปม ปนปี เรามีบัญญัติ ด้วยปรัชญา ไม่ต้อง ชะตา สติ ราชรส ภูผาในนามของข้า ในตอนนี้ เจ้าคงรู้ดี
รู้ดี
ที่พาเรานั้นมาหลบลี้ภัยณเมืองพระกุมาร
พะยะค่ะ
ก็เป็นเพราะด้วย มารยาของผู้หญิง
นั่นน่ะสิ
ที่ทำให้ครอบครัวของข้านั้น ต้องแยกย้าย พ่อ เป็นขาดลูก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับพระเอกยิ่งรักนะครับก็เชิญรับรางวัลด้านข้างเวทีด้วยนะครับ
ขอบคุณ คุณน้ำหวานหวานเจี๊ยบ
เออทำไมเขา
รางวัลออนไลน์นะครับ
นะฮะ
มีรางวัลออนไลน์กันทั้งนั้นเลยวะ แต่ถ้าเกิดสิ้นเดือนเนี่ยหนูไม่น้อยหน้าใครหรอกแม่เงินเดือนคนแก่แม่หนูออกเขาคงให้แหละ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะครับขอบคุณน้ำหวานหวานเจี๊ยบนะฮะ
โอ้หวานเจี๊ยบเลย ได้แพรเป็นคนขายลอตเตอรี่เลย
ชีวิตของข้า ต้องละเหเร่ร่อน มาณเมืองพระคุมัน ถ้าหากว่า ไม่ได้พระเจ้าอาป่านนี้ชีวิตข้าจะเป็นเช่นไร ไว้มีโอกาส
เป็นเวลาเดียวกับพระคู่มัน
กูนั้นต้องการจะแก้แค้น
ดีเลยพวก
สมคิดมาแล้ว
แต่ตอนนี้เราต้องลี้ภัยก่อน